Mercedes-Benz ประเทศไทยเตรียมเปิดตัว New Mercedes-Benz C350e ตัว Plug-in Hybrid รหัสตัวถัง W206 ภายในช่วงปลายปีนี้ จะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมครับ โดยจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับได้ทำการเปิดตัว C-Class รหัสตัวถัง W206 ในรหัส C220D ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็มีทั้งตัวอวังกาศและก็ตัว AMG Dynamic นะครับ โดยในครั้งนี้นะครับถึงคิวของตัวรหัส C350e Plug-in Hybrid กันบ้างนะครับ โดยรายละเอียดเบื้องต้นของตัว C-Class W206 นะครับรหัส C350e นะครับโดยมิติตัวถังนะครับของตัว W206 นะครับเมื่อเทียบกับ W205 เดิมนะครับพบว่ามีความยาวมากขึ้นและกว้างมากขึ้นนะครับ โดยความยาวจะอยู่ที่ 4,793 มิลลิเมตร ยาวขึ้นกว่าเดิม 107 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,820 มิลลิเมตร กว้างขึ้นกว่าเดิมอยู่ที่ 10 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,446 มิลลิเมตร เตี้ยลงกว่าเดิม 1 มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อหรือว่า wheelbase อยู่ที่ 2,865 มิลลิเมตร ยาวขึ้นกว่าตัวเดิมอยู่ที่ 25 มิลลิเมตร ในส่วนของที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ ความจุก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 455 ลิตรนะครับ โดยในส่วนของรายละเอียดและวิศวกรรมนะครับ รหัส C350e Plug-in Hybrid นะครับ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน รหัส M254 นะครับ เป็นแบบ 4 สูบขนาด 2.0 ลิตร Turbo Intercooler นะครับ โดยกำลังเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ อยู่ที่ 204 แรงม้า กับแรงบิดอยู่ที่ 320 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ กำลังของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะอยู่ที่ 129 แรงม้า กับแรงบิดอยู่ที่ 440 นิวตันเมตร เมื่อทั้งสองระบบนะครับทำงานร่วมกันนะครับจะให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 313 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดถึง 550 นิวตันเมตร ทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ 9G-Tronic พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง โดยแบตเตอรี่ที่ใช้ในตัวรหัส C350e ตัวนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับความจุอยู่ที่ 25.4 กิโลวัตต์ โดยสามารถวิ่งได้ด้วยไฟฟ้าล้วนอย่างเดียวนะครับตามมาตรฐาน WLTP จะสูงสุดอยู่ที่ 100 กิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับตัว C300e ตัวเดิมนะครับ ตัวนั้นวิ่งได้เพียง 50 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการชาร์จนะครับในตัวระบบ Plug-in Hybrid นะครับ ตัว C350e ตัวนี้นะครับก็รองรับหัวชาร์จแบบ Type 2 และก็ CCS Combo โดยกระแสสลับนะครับ AC รองรับสูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ โดยกระแสตรง DC นะครับ Fast Charging นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่ 50 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก 0% ถึง 80% ได้ภายใน 30 นาที ในส่วนของรายละเอียดการออกแบบและการดีไซน์นะครับก็สามารถเทียบเคียงได้กับตัว C220D ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับด้านหน้านะครับก็จะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะครับดีไซน์ใหม่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Mercedes-Benz ยุคใหม่แล้วนะครับมาพร้อมกับตัวไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ LED ซึ่งตัว C350e นะครับอาจจะได้เป็น digital light มานะครับเส้นสายด้านข้างนะครับก็เป็นเส้นสายที่ดูเรียบง่ายนะครับมีความเรียบหรูส่วนด้านท้ายตัวรถนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟท้าย LED รูปแบบใหม่นะครับที่จะเป็นทรงแนวนอนยาวนะครับพร้อมกับกันชนด้านล่างนะครับที่จะมาพร้อมกับท่อไอเสียออกปลายคู่ ส่วนการออกแบบภายในนะครับ Interior Design นะครับก็เหมือนยกการออกแบบนะครับมาจากตัว S-Class นำมาย่อส่วนใส่ในตัว C-Class ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวพวงมาลัยนะครับดีไซน์ใหม่นะครับเป็น Multi Function 3 ก้าน มีหน้าจอมาตรวัดความเร็วนะครับเป็นแบบ Full Digital หน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับตัวการออกแบบนะครับตัวช่องแอร์รูปแบบใหม่ของ Mercedes-Benz แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดออปชันอื่นๆนะครับต้องรอติดตามกันในช่วงปลายปีนี้นะครับว่า C350e Plug-in Hybrid ที่จะมีการเปิดตัวนะครับจะได้ออปชันแบบไหนบ้างรวมถึงราคาจะเป็นอย่างไรนะครับถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรนะครับทางทีมงานจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับและถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเลยกันนะครับขอบคุณครับ